สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro จ้า มาอีกแล้ว มาหากินกันอีกแล้ว มาทำมาหากินกันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ยังไม่เลิกนะคะ ยังไม่เข็ดค่ะ ยังไม่หลาบค่ะ เพราะว่ามันคือคอนเทนต์นะคะ มันคือ มันคือการทำมาหากินของฉัน มันคือการสร้างคอนเทนต์ของฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ด่าได้ สาบได้ แต่อย่าสาบแรงจนดูหยาบ เพราะว่ามันน่าเกลียดนะ วันนี้เข้าเรื่องเลยละกันนะ หลายๆคนอาจจะหมั่นไส้ฉันแล้วก็เกลียดฉันไม่เป็นไร และฉันก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ขอแค่เข้ามาดูแล้วติดตามคลิปฉันด้วยนะ วันนี้ กระแสมิสแกรนด์ภูเก็ตลูกครึ่งเยอะมาก ฉัน ฉันไปฟังชื่อมาแล้วฉันรู้สึกแบบโห น้องไฮลี่เหรอ น้องนอลลี่เหรอ น้องไฮดี้ น้องนอลลี่ น้องชาลอตอย่างนี้เหรอ โอ้โห แต่ละคนลูกครึ่งมากองกันอยู่ภูเก็ตกันหมดเลย วันนี้ก็เลยจะคัดมาสามคนเนี่ยแหละ ที่ฉันเอ่ยชื่อไปนี่แหละว่า ฉันไม่ฟันธงนะว่าใครมงเดี๋ยวทัวร์มาลงฉันอีก แต่ฉันจะบอกว่าไพ่ใครดีสุด เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะมาหาว่าฉันโป๊ะแตกเหมือนมิสแกรนด์กรุงเทพ ก็มิสแกรนด์กรุงเทพไพ่เอลซ่าสวยสุดอะแต่ก็ต้องยอมอัศวินขี่ม้าถือดาบของอิงฟ้าว่าชีเป็นเลือดนักสู้จริงๆก็ให้ชีไปนะ ตามนั้น วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของแกรนด์ภูเก็ตนะคะมิสแกรนด์ภูเก็ต โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วลีเด็ดสำหรับฉัน ฉันต้องพูด soft ๆไว้ก่อนว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้ว ส้มมาเชื่อว่าแฟนมิสแกรนด์น่ะน่ารัก เชื่อแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าอยู่กลุ่มมิสแกรนด์มาหลายปีแล้วแฟนมิสแกรนด์น่ารักมากๆ แล้วทุกคนมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเหตุผล ไอ้ประเภทคอมเมนต์ด่าเสียเทเสียเนี่ยแทบจะไม่มีแทบจะศูนย์เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความบันเทิงนะทุกคนนะ ถือว่าเป็นฟลูเอนเซอร์อะไรไม่รู้ no name ก็ได้อะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ no name ก็ได้ แต่มันเป็นการแบบว่าวิเคราะห์นางงามผ่านไพ่ยิปซี เดี๋ยวขอเปิดไพ่ทั้งหมดเก้าใบ เอาสิบสองใบไหม เอานอลลี่ก่อน อ่ะ เอานอลลี่ เอาไฮดี้เนาะ เอาชาลอต แล้วก็เอาหมามืด เราอย่าประมาทหมามืดนะ มิสแกรนด์ภูเก็ต ดิฉันเห็นหมามืดหลายคนอยู่นะ แต่ไม่ได้ไปดูรอบ swimming suit อะไม่ได้ดูรอบชุดว่ายน้ำอะ อยากอยากถามคำถามอะมิสแกรนด์ภูเก็ตเขาให้หาชุดว่ายน้ำมาเองเหรอ ทำไมที่ดูผ่านๆแต่ละคนชุดว่ายน้ำเหมือนไปคนละทิศละทางเลยอะหรือยังไง ฮะ อ่ะ จะบอกเลยว่า keyword ของ มิสแกรนด์ภูเก็ตนะ ฉันไม่รู้หรอกว่า เอ็น ดี เขาจะจิ้มใครอ่ะ ฉันก็อ่านไพ่ของฉันนะ อย่าถือสาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มิสแกรนด์ภูเก็ต คนที่จะมง มิสแกรนด์ภูเก็ตปีนี้ครบเครื่องนะ ฉลาด สวย บอกเลยฉลาดด้วย สวยด้วย เธอเห็นดาบเหรียญคทาถ้วยไม้ปะ ดีมากนะ แสดงว่าคนคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวย ฉันว่าสามแบรนด์ที่บอสบอกอะทั้ง brain ทั้ง beauty ทั้ง body คนคนนี้มีครบ นอกจาก brain beauty body ฉันว่าคนคนนี้มี talent ว่ะ ฉันว่าคนคนนี้มีทักษะ คนคนนี้มีพรสวรรค์ เพราะฉะนั้นเนี่ย มิสแกรนด์ภูเก็ตปีนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นออกมาจากชาวบ้านเขาค่อนข้างชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อน สี่คนนะ คนแรกน้องนอดี้ น้องนอรี่ปะ ทำไมฉัน ฉันชื่อน้องเขาเรียกยากมากเลยอะ น้องนอรี่ น้องนอรี่ไพ่ไม่สวยเลยอะ เครียด วิตกกังวล มีความกดดันอะไรไม่รู้ อาจจะทำรอบชุดว่ายน้ำได้ดี เดินดีดเดินดี แต่บางทีเหมือนจะมีความผิดพลาดอะไรบางอย่าง ไพ่ใบนี้หมายถึงความผิดพลาด หรือหมายถึงโดนแทงข้างหลัง หมายถึง เอ่อ ไม่สมหวังกับสิ่งที่ตั้งใจ หรืออยู่ดีๆอาจจะมีเหตุการณ์ที่อะไรไม่รู้ตัดน้องออกจากท็อปห้าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบว่าโอกาสเข้ารอบลึกค่อนข้างยาก ไพ่น้องนอดี้นอรี่ไม่สวยเลยอะ The Moon ความเครียด ความวิตกกังวล ความคาดหวัง รวมไปถึงความกดดัน หรือลึกๆตอนนี้เหมือนน้องกำลังสับสน สับสนว่าฉันจะต้องเปรี้ยว ฉันจะต้องเผ็ด ฉันจะต้องหวาน หรือฉันต้องมาลุคไหน มันเลยทำให้เกิดความกดดัน ไม่รู้ว่าพี่เลี้ยงกดดันน้องด้วยหรือเปล่า หรือน้องกดดันตัวเอง แต่น้องเหมือนแบกความหวังของคนทั้งหมู่บ้าน แบกโลกทั้งใบ ถ้าเอาตามความหมายโอกาสมงยากนะ หรือแม้แต่โอกาสเข้ารอบยืนท็อปห้า มิสแกรนด์ภูเก็ตยังยากเลยนะ อันนี้อย่ามาด่าฉัน ฉันอ่านตามไพ่จริงๆ ไพ่มันไม่สวยอะ ไพ่เครียด ไพ่กดดัน แล้วหนูระมัดระวังเรื่องของ เท้าพลิกเท้าแพงนะ หรือมีอุบัติเหตุนะ ไพ่ใบนี้จะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุก็ได้ หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะลูกนะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้ ขอให้หนูทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด หาลุคของตัวเองให้เจอว่าตัวเองควรจะมาลุคไหน บุคลิกของตัวเองน่ะเหมาะกับการพรีเซนต์ออกมาแบบไหน แล้วตั้งใจทำให้ดี ปลดล็อกความเครียด ปลดล็อกความกดดันทั้งหมดนะคะ น้องนอรี่ พี่ส้มมะเป็นกำลังใจให้ทำบุญลงศพเสริมดวงสักหน่อย เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ ทำบุญลงศพก็ได้ หรือทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์เป็นการเสริมดวงก็ได้สำหรับน้องนอรี่นะจ๊ะ ต่อไป น้องไฮดี้ น้องไฮดี้ จริงๆไฮดี้นี่ได้ข่าวว่าเป็นตัวเต็งมาคู่กับ ชาลอตหรือเปล่า เธอ เธอเห็นไพ่อะไรปะ เธอ ถ้าไฮดี้มงฉันว่าแฟนคลับก็ไม่โกรธนะ ฉันว่าไฮดี้ถ้ามงก็ไม่โกรธนะ เธอ เธอเห็นไพ่พระราชินีนั่งบัลลังก์ปะ ฉันเปิดไพ่พร้อมกับทุกคนนะ ทุกคนเห็นปะ พระราชินีถือดาบถือพระราชินีถือคทาเนี่ย สวมมงกุฎเนี่ย ชุดลายดอกเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามงกุฎจะลงไฮดี้ มีความหวานซ่อนคัน ตอบโจทย์ พี ดี ตอบโจทย์สปอนเซอร์ การเริ่มต้นใหม่ การเดินทางครั้งใหม่ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เพิ่มเติมได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วความหมายคือนิสัยดีนะเนี่ย ถ้าดูจากไพ่น้องเป็นคนนิสัยดี มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความมีเหตุผล และมีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ให้ค่อนข้างสูง พี ดี ชอบ สปอน สปอนเซอร์ชอบ ถ้าน้องไฮดี้ไม่มงอ่ะ กวาดรางวัลเยอะสุด สริรวมแล้วเงินรางวัลชีได้เยอะสุด ชีกวาดรางวัลได้เยอะสุด แต่บอกเลยว่าโอกาสที่ไฮดี้จะได้มงภูเก็ตสูงมากนะ ไม่ต้องเชื่อฉันก็ได้ แต่ฉันอ่านตามไพ่ไพ่สวย พระราชินีแต่ฉันไม่ฟันธงนะ แต่ถ้าเอาตามไพ่ตอนเนี้ยไฮดี้ไพ่สวยมาก จริงๆ มีโอกาสครองมงมิสแกรนด์ภูเก็ตได้เลย ต่อไปน้องชาลอต ชาลอตที่เขาว่าเต็งหามอ่ะ แต่ไพ่ไม่สวยว่ะ แฟนๆ น้องชาลอตอย่าโกรธส้มมะนะ อย่าโกรธฉันนะ อันนี้พูดตรงๆ ไพ่ไม่สวยอ่ะ ไพ่ชาลอตอ่ะ ชาลอตเหมือนโทษตัวเองหรือเปล่าลูก อย่าโทษตัวเอง ทำดี ทำไม่ดียังไง หนูอย่าไปโทษตัวเอง หนูอย่าจมปลักอยู่กับอดีต หนูไม่ต้องไปยึดติดอยู่กับอนาคต หนูอยู่กับปัจจุบัน สามถ้วยที่ล้มไปแล้ว หนูแก้ไขอะไรไม่ได้ หนูช่างมันลูก ชาลอตถ้าหนูฟังคลิปพี่ส้มม้าน่ะ พี่จะบอกหนูเลยว่า หนูช่างมันลูก อดีตช่างมัน หนูไม่ต้องไปสนใจ หนูโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน สองถ้วยยังตั้งอยู่ หนูยังมีโอกาสลูก วันนี้ยังไม่ใช่วัน final นะ หนูยังมีโอกาสแก้มือลูก Don't worry be happy you can do I can do เฮอเห็นหนี <laughs> นะ ลูก หนูอย่าไปโทษตัวเอง รอบที่ผ่านๆมาถ้าหนูทำไม่ดี หนูไม่ต้องไปจมปลัก หนูควร move on ได้แล้ว ตอนนี้หนูยังมีเหลือเวลาอีก สองสาม วัน หนูมีเวลาเตรียมตัว หนูจงแก้ไขปรับปรุงและพัฒนา แต่สิ่งที่สำคัญกับพี่เลี้ยงหรือกับอะไรแบบนี้ก็อย่ากดดันน้องมากเกินไป ถ้าคนหนึ่งซ้ายจัดคนหนึ่งขวาจัดไม่มีจุดตัดไม่มีจุดกึ่งกลางจะกลายเป็นว่ามันบ้านแตกได้เลยนะ อาจจะเกิดความขัดแย้ง อย่ากดดันน้องมากจนเกินไป ช่วงนี้ฝึกฝนพัฒนาและปรับปรุงนะคะ ทบทวนว่าเออผิดตรงไหนปรับปรุงตรงไหนแก้ตรงไหนยังมีเวลา ตอนนี้หนูอยู่เงียบๆคนเดียวก่อนก็ได้ลูก หยุดคิดพิจารณาทบทวน แก้เกมยังไง วันนี้ทำยังไง พรุ่งนี้ทำยังไงนะ ช้าๆ แต่เน้นชัวร์ แต่ไพ่อะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าจะเอาตามตรงว่าถึงมงหรือยังเนี่ย ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้น่าจะยังนะ ก็ต้องขอทำนายแบบนี้ ส่วนในเรื่องของแฟนคลับก็อย่าโกรธกันนะคะ อย่าโกรธกันนะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ อ่านตามไพ่นะ ต่อไปมามืด มามืดน่ากลัวนะ มามืดน่ากลัวนะ เธอจับตาใครคนใดคนหนึ่งไว้เลย แฟนมิสแกรนด์ทุกคนจับตามามืดคนนี้ไว้ ครอบครัวอบอุ่น ชีวิตดีมีความสุข แล้วเป็นคนที่ ไม่แน่ใจอะว่าเป็นแอร์โฮสเตสหรือเปล่า แล้วได้ภาษาอังกฤษด้วยนะคนนี้ คนนี้ได้ภาษาอังกฤษด้วย หรือครอบครัวคุณพ่อเป็นทหารอะไรแบบนี้ แต่ครอบครัวดูอบอุ่น มามืดคนนี้น่าจับตามอง มีเลือดนักสู้ อาจจะเคยเจ็บมาเยอะ แต่ความสามารถรอบรู้รอบด้าน ความหมายเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไฮดี้ แต่คนคนนี้ก็มีโอกาสมายืนสาม มีโอกาสจับมือและมีโอกาสปาดมง ความหมายอย่าประมาทมามืดคนนี้เด็ดขาดนะ ส่วนน้องนอรี่กับน้องชาลอตยังมีเวลาปรับปรุงแก้ไข เธออย่าประมาทนักสู้คนนี้ มามืดคนนี้มีเลือดนักสู้ ที่สำคัญได้ภาษาอังกฤษด้วย พัฒนาได้ต่อยอดได้ แล้วมีโอกาสได้หลายรางวัล พอๆกับน้องไฮดี้ อย่าประมาทคนคนนี้ดี คนคนนี้ดี ครบเครื่อง พร้อม เลือดนักสู้ ได้ภาษา ครอบครัวอบอุ่น คุณพ่ออาจจะเป็นข้าราชการทหารหรือตำรวจด้วย คนคนนี้น่ากลัวมาก อาจจะเกือบปาดมง หรืออาจจะได้ยืนจับมือเธออย่าประมาท คนคนนี้อาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ลูกครึ่งเนี่ย แสดงว่าครอบครัวเขาอะอยู่ในแวดวงราชการโดยเฉพาะตำรวจทหาร แต่น้องเขาเนี่ย อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริการ แล้วก็อาจจะเก่งภาษาอังกฤษด้วย ปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝน ความสำเร็จการเฉลิมฉลอง เป็นม้ามืดที่ค่อนข้างที่จะมาไกล อาจปาดมงได้ หรืออาจได้ไปยืนจับมือ สรุปก็คือถ้าเอาตามไพ่ตอนนี้เนี่ย ให้น้องไฮดี้มีโอกาสมงมากที่สุด ถ้าเอาตามไพ่ ไม่ได้ดู performance ไม่ได้ดูอะไรเลย อ่านตามไพ่ ห้ามทัวร์ลงนะคะ คอมเมนต์ด้วยสติ เห็นใจแม่หมอด้วย แล้วก็ อีกคนหนึ่งคือม้ามืด ส่วนน้องนอรี่กับน้องชาลอตยังมีเวลาอีกสองวัน สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของน้องนอรี่ อ่ะ น้อง น้องไฮดี้ ถ้าจะเสริมดวงก็ไหว้ขอพรคุณแม่ได้นะคะ หรือว่าขอพรองค์พระแม่ลักษมีเสริมดวงได้นะ เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์ภูเก็ตท่านอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เปิดไพ่ให้กับมิสแกรนด์จังหวัดไหน คอมเมนต์ใต้คลิปบอกส้มมะได้เลย ขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ อย่าดราม่า ดูนางงามให้มีความสุข และสนุกกับการเชียร์ นี่เป็นเพียงแค่คำทำนายที่อ่านจากไพ่ยิปซี มันยังมีปัจจัยเสริมอีกหลายอย่างที่จะส่งผลต่อคนมง ดวงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พูด save ตัวเองไว้ก่อนนะ กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ